ไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็โดนมัดไว้อย่างเงี้ย
ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ 108 ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง
พี่คะขอน้ำเกลือ
Clean and Care Saline ฉลากเขียว ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้
ฉันคงลืมบอกเธอ
ใช่ เพราะ Clean and Clear Saline ผลิตด้วยเกลือ pharmaceutical grade จากนิวซีแลนด์ วิธีเปิดขวด 5 ขั้นตอน
แล้วมาบอกเราทำไมอ่ะ
ก็อยากใส่ใจดูแลไง
ใส่ใจดูแล Clean and Care Saline น้ำเกลือล้างแผลฉลากเขียวผลิตด้วยตัวยาโซเดียมคลอไรด์นำเข้าจากนิวซีแลนด์ Clean and Care Saline ผลิตโดยบริษัท ANB Laboratory อำนวยเภสัชจำกัดประเทศไทย
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
Every moment of my life, always with you forever.
ไม่เคยท้อและไม่เคยถอยแลคตาซอยกันหน่อยไหมเติมพลังและ move ไปด้วยกันสิ จะไม่หยุดความฝันที่มีเราจะทำให้ฝันเป็น
แลคตาซอยเติมพลังในวันใหม่
รายการห้องเสียสาวเป็นรายการที่เราจะมากระชากหน้ากากชายหนุ่มที่แอบว่าตัวเองเนี่ยแมนทั้งแท่ง
แล้วจะลองให้กรี๊ด
คอแหลมๆเลยใช่ไหมพี่
ไม่งั้นปกติไงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่รักทีมงานแล้วนะคะตอนเนี้ย เคยเต้นเพลงนี้ป่ะ
อ๋อ Music Lover เหรอ
มันเป็นเพลงตู้แห่งชาตินะ
ฟังแกรมมี่ตั้งแต่เด็ก
สเปคผู้หญิงพีเอสตราชอบแบบไหนซิกแพคหุ่นดีๆเกาหลีไต้หวัน
มานะมานะ
ปิดรายการเลยใช่ไหม รู้แล้วว่า
มั่นใจอ่ะพี่
ไม่แน่นะพี่
ทำไมเธอจะบอกว่าเธอเป็นเองเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นนี่ฉันโอนเลยนะ
เป็นเจ้าของ ATIV หรือ Yaris ใหม่ได้ง่ายๆ กับโปรสุดคุ้ม ดาวเริ่มต้น0 บาท คุ้มเบอร์เนี้ยจะรออะไร รับข้อเสนอก่อนใคร ได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะ
Every moment of my life, always with you, forever.
เอาน้ำหนักกระเป๋า 20 กิโลครับ
เลือกแพ็คสุดคุ้ม ประหยัดกว่านะคะ
แพ็คใหม่ที่ให้น้ำหนักกระเป๋า 20 กิโล อาหารแสนอร่อยที่นั่งถูกใจและเพิ่มความคุ้มครองการเดินทาง จองตั๋วพร้อมแพ็คสุดคุ้ม ประหยัดกว่าที่ airasia.com
Change Showbiz Present Love Fest Thailand รักจริงหวังเต้เทศกาลความรักริมทะเลที่แตกต่าง สนุกกับหลากหลายกิจกรรมความรักสุขก็ทะเลเศร้าก็ทะเล และฟังเพลงรักหวานกับวาฒนกฤษชวนกันมาเต้นฟรีๆกับดาเอนโดฟิน Your Boy TJ ออฟปองศักดิ์บอยพีชเมเกอร์ค็อกเทลเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้บ่าย 3 ถึงเที่ยงคืนที่โอเชียนมารีนายอชคลับพัทยาแจกบัตรเข้างานฟรีลุ้นกันได้ที่ Facebook Change Showbiz
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครครับ มีความเกี่ยวข้องยังไงกับครอบครัวของคุณ
เราเลิกกันเถอะพีท
พี่ชา ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะ
เมื่อความนุ่มของโอวัลติน White Malt mix กับความกรุบกรอบของโอวัลติน Flakes เกิดเป็นความอร่อยลงตัว ใหม่วอลโอวัลติน White Malt Crunchy
ทอนบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง บาทเดียวเอง
บาทเดียวก็เอา
บาทหนึ่งใครๆก็อยากได้ เพราะสมาร์ทโฟนที่ dtac 1 บาทก็ซื้อได้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ ราคาดีแบบนี้มีทุกวันที่ dtac
นี่คือซุปเปอร์ครีมจากพอนส์ที่ boost ประสิทธิภาพให้ดีกว่าเดิม
มีกลูต้าบูสเทคโนโลยี
เพิ่มกลูต้าบูสอีก
พอนส์สูตรปรับปรุงใหม่ ประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซี 10 เท่า ช่วยลดจุดดำฝ้าแดด boost ผิวสดให้ดูใส พอนส์ White Beauty Super Cream
เปาวินวอชตัวจริงชนะคราบหนัก พร้อมช่วยป้องกันคราบย้อนกลับติดผ้า
โอ้โหถ้าสมมติ